สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะ มาเลยทีเด็ดครับนะวันนี้มาสายนิดนึงพี่ชายนะครับ รอพระอยู่นะ พระหมดพี่นะครับ รอพระมาส่งเมื่อสักครู่เลยนะครับ ไปเอาที่นะครับไปรษณีย์มานะครับ วันนี้ครับนะผมมีหนุมานลอยองค์นะครับ เป็นพระหนุมานนะครับรวยพันล้านนะครับ เป็นลอยองค์นะครับนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับ วันนี้มีมาแค่สิบองค์เท่านั้นนะพี่นะ มีมาเพียงแค่สิบองค์เท่านั้นนะพี่นะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาท มีมาแค่สิบองค์นะ เป็นรายการจองนะครับ เนื้อทองระฆังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกเลยนะครับ ชอบถูกใจนะครับ รายการไหนนะครับ บอกเลยว่านะครับ รีบจับจองกันพี่นะ เป็นรายการจองพี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความนะฮะนิยมนะฮะ ออกมาพักหนึ่งแล้วพี่นะนะฮะ เพิ่งจะได้ยอดมานะครับนี่ฮะ นี่ฮะพุทธาภิเษกนะฮะที่ธรรมอุทยานนะครับ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ นะฮะ มาฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ มาฮะ รายการแรกเลยครับ มีมาแค่สิบองค์นะพี่นะเช้านี้นะครับ ได้องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่อยากเปิดแพงมากพี่นะครับ นี่ฮะพอพระออกโอ้โหนี่ฮะ รายการที่หนึ่งครับนี่นะครับหนุมานนะครับนี่ นี่หนุมานโชคหมื่นล้านนะครับ นี่ฮะสร้างโรงครัวนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะมีจีวรหลวงปู่ติดนะฮะ เลขค้นเบอร์สองสามห้านะครับ สองสามห้านะองค์ที่หนึ่งนะพี่นะนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สองฮะ รายการที่สองครับโอ้รายการที่สองเป็นนะแบงค์นะรายการที่สองเป็นแบงค์นะดูนะพี่นะพี่ชอบองค์ไหนนะเลขค้นเบอร์สองสองหกนะครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับเป็นแบงค์นะ สองสองหกนะครับราคาเท่ากันนะพี่นะใครไวองค์ไหนใครได้นะ รายการนี้สองสองหกพี่ชายนะครับรายการที่สองฮะนี่ สวยๆนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สามนะครับ โอ้โห รายการที่สามครับ เนี่ย เนี่ยเลข code number นะครับ อ๋อเป็นลุ้นเหรอพี่อ๋อเป็นลุ้นฐาน นะครับเป็นลุ้นหน้าลุ้นใต้ฐานนะครับ รายการนี้เลข code number สองสองแปดนะอันนี้นะอุดมวลสารนะ นะครับสองสองแปดนะครับองค์นี้นะครับ รายการที่สามนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้อุด รายการนี้เหมือนช่อนะครับนี่โล่ง เลข code number นะครับหมายเลขสามเก้าหกนะครับ นะโอ้โหองค์นี้ค่าเบ้านะองค์นี้มีค่าเบ้าติดด้วยนะครับ รายการที่สี่สามเก้าหกนะครับ นี่ฮะรวยล้านล้านนะครับ นี่ฮะ ลายมือปู่ด้วยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่รายการที่ห้า รายการที่ห้ารายการที่ติดจีวรหลวงปู่ครับเลขค้นเบอร์สองหนึ่งสี่ครับ สองหนึ่งสี่ครับรายการที่ห้าเลยครับสองหนึ่งสี่ เนี่ยสวยๆเลย รายการที่ห้านะครับ นี่สวยงามครับ รายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกครับ นะครับมีมาแค่สิบองค์เท่านั้นนะพี่นะ รายการที่หกครับเลข code number นะครับหมายเลขสี่สิบ เก้าอ่ะนี่อุดมวลสารนะองค์นี้ นะฮะ หมายเลข code number นะครับหมายเลขหกนะฮะอันดับไอ้สี่เก้านะครับองค์ที่หกนะฮะ นะฮะ อุดมวลสารนะองค์นี้นะ องค์ที่หกนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ โอ้โห องค์ที่เจ็ดครับรายการที่อุดมวลสารเหมือนกันครับพี่นะ อันนี้เหมือนแช่น้ำมันด้วยนะ เลขค้นเบอร์นะครับ หนึ่งแปดสองครับ หนึ่งแปดสองครับรายการที่เจ็ดนะครับหนึ่งแปดสองนะครับ นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับหนึ่งแปดสองนะครับ สวยๆนะองค์นี้ก็สวยนะ รายการถัดไปครับรายการที่แปดครับ รุ่นนี้มาแพงมากพี่นะครับไม่ได้จองไว้เลย รายการที่แปดอุดมวลสารครับเลข code number นะครับหมายเลข สองสี่สี่สองห้าสี่สองสี่สี่พี่เนี่ย สองห้าสี่สองสี่สี่นะครับ นี่ฮะ รายการที่แปดนะครับองค์นี้นะฮะ สวยๆนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าเลข code number หมายเลขนะฮะ สามเจ็ดหนึ่งฮะ สามเจ็ดหนึ่งนะครับรายการที่เก้านะครับ นะฮะ นะฮะสามเจ็ดหนึ่งนะครับรายการที่เก้านะครับ สวยมากนะครับนะ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบฮะ รายการท้ายรายการที่สิบครับรายการนี้มาเป็นแช่น้ำมนต์เลยหรือเปล่านะฮะ เลข code number นะครับ หนึ่ง หนึ่งสี่แปดหรือเปล่าพี่นะครับหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าแปดนี้แช่น้ำมนต์ด้วยนี่ อ่า นะครับรายการนี้เหมือนเดิมครับนะรายการที่สิบนะครับองค์สุดท้ายนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ก็มีอยู่ที่สิบรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนะสำหรับวันนี้นะฮะต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆครับ